สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะอ่ะวันนี้ก็มานั่งอยู่หลังบ้านหนึ่งแล้วชิวๆนะคะ ใกล้ๆรั้วบ้านนะคะ เจ๊เข้ามาดูว่ามัน คือว่าเราจะรดน้ำดีไหมกำลังคิดอยู่นะคะ เพราะว่า เออมันแห้งมากเลยอะตรงเนี้ย แถวที่เจ๊อยู่ฝนไม่ตกเลยนะคะ ทุกท่านมันแห้งอากาศมันแห้งมากเลยเนาะ เอ่อ ก็เลยมาหยุดนั่งตรงนี้นึกขึ้นได้อะค่ะ ก็เลย เอ่อเจ๊อยากจะมาเล่าแบ่งปันประสบการณ์เนาะความสำคัญ ที่เราก้าวมาสู่สวีเดนนะคะ อะไรที่ควรคิด อ่าเป็นอันแรกเนาะโอ้ทำไม ทำไมแดดดีจังเลยอะตรงนี้เนาะ <laughs> เราย้ายมุมไหม <laughs> ย้ายมุมสักหน่อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอ่าเคลื่อนนิดหนึ่งอันนี้ก็คืออ่ารั้วบ้านนะคะ รั้วบ้านของเจเองที่อ่าอีกฟากหนึ่งเนี่ยจะติด อ่า เพื่อนบ้านเนาะตรงนี้เองเพื่อนบ้านเนาะเจ๊ก็มา นั่งพูดเจ้าเจ้าอยู่ตรงนี้เนาะ ก็คือการที่เรามาอยู่ที่สวีเดนแรกๆอะค่ะ ข้อควรทำเนาะหลังจากที่เราไปลงทะเบียนราษฎร์นะคะ ทะเบียนราษฎร์ก็คือเหมือนเป็นที่นี่คือ เป็นประชูนเบวิสนะคะ ถ้าถ้าเจ้แบบเปรียบเทียบผิดเจ๊ก็ขอโทษด้วยเนาะแต่เจ๊คิดว่าทะเบียนราษฎร์นะคะ เพื่อที่เราจะได้มี เขาเรียกอะไรนะสถานที่อยู่อาศัยนั่นเองนะคะ ก็คืออยู่กับใครก็คือเขียน หรือเอา ชื่อของเราไปเข้าทะเบียนราษฎร์นั่นเองนะคะ เเสร็จแล้วเราก็ รอนะคะ รอให้เขาส่งตัวเลข บัตรประจำตัวของเรานั่นแหละค่ะมาเสร็จแล้วเราก็พอเราได้มาแล้วนะคะ เท่าที่เจ้ดูนะคะ ตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ คือวันนี้เจ้ก็ ทำคลิปวันที่สิบแปดนะคะ วันที่สิบแปด เจ๊ก็ เท่าที่เจ๊ ดูดูแล้วก็ถามถามเพื่อนๆที่พาลูกพาหลานทุกคนมาหรือแม้กระทั่ง ตัว เจ๊ถามหลานๆกันเองเนี่ยนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณสอง อาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ครึ่งนั่นเองนะคะ ก็ ไม่นานนะคะ แต่ส่วนมาก แต่ว่าส่วนมากทาง ทางราชการเขาก็จะบอกเราประมาณรอประมาณหกถึง แปดอาทิตย์นะคะซึ่งเขาแค่ให้รอเผื่อมีอะไรผิดพลาดนะคะไม่ต้องตกใจเนาะแต่ เขาใช้เวลาประมาณนี้แหละค่ะเท่าๆที่เจ้แบบตั้งแต่เจ้มาแล้วสมัยที่เจ้มาเนาะถึงตอนนี้ก็ยังมีอะไรอ่า ยังมีแบบรอประมาณเท่าเดิมแหละค่ะไม่ไม่ค่อยรอนานเพราะว่า personbevis เนี่ยเขาค่อนข้างค่อนข้างสำคัญนะคะสำคัญเพราะว่าเราจะต้องเอาตัวเราไปเข้าโรงเรียนด้วย ไป สมัคร หาสถานที่เขาเรียกอะไรคะ ถ้าที่บ้านเราเขาเรียกว่าคลินิกนั่นเองนะคะคลินิกส่วนตัวคลินิกที่ใกล้บ้านเราเพื่อที่จะสะดวกสบายไปเพื่อการไปไปหาหมอนั่นเองเนาะจะได้ไม่ไกลเสร็จแล้วก็ ส่วนเด็กเล็กๆก็จะต้องไปหาเขาเรียกอะไรนะคะหมอฟันใช่ค่ะเพราะว่าที่นี่เขาจะให้ความสนใจ ฟันของเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่ก็เหมือนกันค่ะแต่ว่าเด็กเขาก็จะมีการแบบเรียกตรวจ เป็นพิเศษคือตรวจฟรีอะไรเงี้ยค่ะจนกว่าจะถึงอายุยี่สิบห้านะคะถ้าเจ๊จำไม่ผิดนะถ้าจำผิดก็ต้องขอโทษแต่ประมาณนี้แหละค่ะ จะ รักษาฟรีอะไรเงี้ยเนาะจะดูแลจะทำเขาเรียกอะไรทั้งดัดทั้งอะไรก็จะ ทำให้ฟรีเนาะถ้าแบบเขาดูแล้วมันมันต้องทำเขาก็จะทำให้เนาะ อันนี้ก็เห็นแบบ ลูกเพื่อนๆก็ทำกันเยอะเหมือนกันเนาะทั้งวัยรุ่นที่ว่าสิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดบางทีเคี้ยวอะไรอุบัติเหตุเขาก็จะ ทำการซ่อมแซมให้เนาะอะไรเงี้ยก็ก็ดีนะเจ๊ก็ว่าก็ดีเนาะ การที่เขามีการช่วยเหลือ ด้านตรงนี้นะก็ถือว่า โอเค เป็นขั้นหนึ่งแล้วประหยัดด้วยเนาะสำหรับผู้ใหญ่ที่ไปหาหมอฟันอย่างเงี้ยก็จะแพงนิดนึงเนาะอย่างเจ๊เจ๊ก็ไปหาแพงแต่ว่าสำหรับเด็กเนาะเขาก็จะดูแลเป็นพิเศษให้นะคะหลังจากยี่สิบห้าใช่ไหมหลังจากยี่สิบห้าก็จะเสียเงินตามปกตินะคะ ส่วน เอส เอฟ เหรอคะก็แล้วแต่เมืองนะคะแล้วแต่เมือง เอส เอฟ ก็คือ อ่าโรงเรียนศึกษา ผู้ใหญ่นั่นเองนะคะแต่ส่วนเด็กเล็กก็จะมีโรงเรียน แตกแยกออกไปนะคะอันนั้นก็คือจะเข้าเร็วหน่อยตาม อายุการที่มาเลยค่ะก็มาถึงปุ๊บก็ได้เลขก็สมัครโทรไปหาโรงเรียนก็เข้าเลยค่ะ ตามจังหวัดนั้นๆที่เราอยู่นะคะ จังหวัดอำเภอนั่นแหละค่ะ ส่วนศึกษาผู้ใหญ่เนี่ยก็อยู่ที่ว่าเมืองถ้าเมืองใหญ่ก็มันไม่ใช่มีแต่ เหมือนเจ้ตามแฟนมาอยู่ที่สวีเดนอะไรเงี้ยก็อีกอย่างหนึ่งแต่ว่ากลุ่มอพยพก็มีแล้วก็ กลุ่มแต่งงานก็มีนะคะแตกแยกกันไปก็ อาจจะต้องรอนะคะอาจจะต้องรอคิวนานเหมือนกันบางคนรอถึงครึ่งปีนะคะบางคนก็ รอประมาณเดือนสองเดือนก็ได้เข้าแล้วค่ะ เขาก็ให้ความสำคัญการเรียนนะคะ แต่ว่า ถ้าใครได้แบบรอนานนะคะ อย่าเที่ยวเพลินนะคะ เรียนนะคะ เรียนเรียนมีออนไลน์ให้เรียนเรียนเองบ้าง อ่าอย่าอยู่เฉยๆเนาะคืออย่างน้อยก็หัดเขียนหัดอ่านหัดอ่าเขาเรียกอะไรอะเขียนทำความรู้จักไวยากรณ์นิดหนึ่งนะคะ ก็อย่างน้อยก็แนะนำตัวเองเป็นนะคะ อันนี้ก็คือก้าวแรกที่ที่เจ้จำได้นะคะ ที่ ตอนที่เจ้ย้ายมาอยู่ที่สวีเดนจริงๆนะก่อนที่จะไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเจ้ก็จะเรียนเองอ่าเรียนถามพี่ๆเขาเลยค่ะ ถามพี่ๆคนไทยที่สามารถแนะนำเรา แล้วเราก็ฝึกคำเดิมๆนะคะ บาง บางท่านก็คิดว่าเอ๊ะทำไมสอนเดิมๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคำเดิมๆนั้น เราอาจจะยังจำไม่ได้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ เหมือนอ่า คือเขาเรียกอะไรอ่ะ รู้จักประเทศตัวเองที่ที่ประเทศตัวเองมานะคะ ก็คือการแนะนำตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วสุดอ่า แล้วพอเรารู้จัก คือเข้าไปในห้องปุ๊บอะเขาถามเลยค่ะว่า คุณชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ มาจากประเทศอะไร พอเราเรียนไปอีกนิดนึงเขาก็จะจะขยายความขยายโจทย์ให้เนาะจาก มาจากประเทศอะไรมีพี่น้องเท่าไหร่ อยู่ที่เมืองไทยทำอะไรมาเนี่ยเขาก็จะแบบกว้างขึ้นกว้างขึ้นนะคะเขามีวิธีการสอนนะคะ แต่ อยาก จะแนะนำแล้วกันเนาะคือแชร์ประสบการณ์ที่เจ้เคยทำมาประมาณนี้คือเคยเรียนมาก็ จะเขาจะถามประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่า ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเราก็ มันก็กระไรอยู่เนาะอย่างน้อยก็แนะนำตัวเองแล้วกันเนาะสำหรับท่านที่แบบยังไม่อ่าไม่เป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษอ่ะครูเขาแทบจะไม่อยากให้ให้เราเอาเข้าไปในโรงเรียนเลย เพราะว่า เขาอยากให้เราพูดสื่อสารกันภาษาสวีเดน แต่ถ้ามันจำเป็นเราก็ไปสื่อสารกันในห้องพักครูก็ได้ ในห้องส่วนตัวที่เราอยากอยากคุยกับครูส่วนตัวนะคะ อันนั้นก็ จะมีประโยชน์ไปอีกแบบหนึ่งเนาะไม่ได้ว่าเป็นภาษาอังกฤษผิดนะคะ ไม่ใช่นะ หมายถึง อ่าเท่าเท่าที่เจ้ฟังในห้องเรียนเนาะครูก็แบบอยากให้เราพูดภาษาสวีเดนด้วยกันนั่นเองนะคะ อืม ส่วนอ่า การที่ ทำยังไงต่อการเรียนนะคะ อันเนี้ยไม่ค่อยจะแบบ มัน fix เท่าไหร่หรอกค่ะ เขาก็มีเวลาให้ให้เราเรียนนะคะ เอ่อเจ๊จำไม่ได้ตอนที่เจ๊มาเรียนเขาให้ประมาณแปดร้อยชั่วโมงนะคะ เท่ากัน แต่ตอนนี้เจ๊ยังไม่รู้แน่ชัดนะคะ เดี๋ยวรอให้น้องไปโรงเรียนแล้วก็ไปดูอีกทีหนึ่งว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกไหมคะ หรือว่าเขามีอ่า ทุนการศึกษาให้ไหมสำหรับเด็กโตนะคะโตกว่าสิบแปดปีนะคะ เขาจะมีอะไรแบบ ให้พิเศษไหมคือสำหรับโรงเรียน เอส เอฟ อี ก็คือโรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่นั่นเองนะคะไม่รู้มีอะไรพิเศษหรือเปล่าเจ๊ก็มานั่งเล่าเจ๊ก็ไม่ได้แบบเตรียมข้อหรือหรือเตรียม อะไรที่จะมาตอบนะคะแต่ก็ถ้าใครสงสัยก็สามารถ search เข้าไปดูได้นะคะว่า มาเรียนที่สวีเดนนะคะ สำหรับศึกษาผู้ใหญ่ก็คือ S S E ก็คือตัว I นั่นเองเนาะก็อาจจะมี S O F I ก็คือ S F I นั่นเองนะคะก็คือ S O F I นั่นแหละค่ะเป็นโรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่เนาะก็ โรงเรียนสะอาดนะคะเท่าที่เจ๊ไปเรียนโรงเรียนที่เมืองนี้นะคะแต่ที่อื่นเจ๊ไม่รู้นะก็มีโอ้โหโรงเรียนยัตตบอยอะไรเงี้ยก็มีแบบสะอาดนะใหญ่ด้วยนะใหญ่โตเหมือนกัน ก็ เนาะซื้อแบบศึกษา ภาษามานิดนึงแล้วกันเนาะส่วนถ้าประเทศไหนที่ว่าใช้ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยก็เพื่อนๆอาจจะ หลายท่านก็อาจจะ เรียนมาบ้างอะไรเงี้ยเนาะก็ไม่ค่อยเป็นห่วงสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าไปข้างนอกอย่างงี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันเนาะตอนที่เจ๊ก้าวมาที่สวีเดนใหม่ๆนะอู้อะไรทุกอย่างใหม่หมดเลยนะคะใหม่หมดเลย ตั้งแต่เราก้าวออกมานี่ <laughs> เจ๊มองแบบ ตอนที่เจ๊มานะเดี๋ยวเจ๊นึกก่อนเจ๊มาตอนใบไม้ผลิค่ะ คือใบไม้เขาสีเขียวอ่อนใบเล็กยังเล็กๆอยู่เลยค่ะแบบ มาแล้วก็มันเป็นเวลาขับรถไปแบบโอ้ทำไมป่าแบบ คือมันแปลกเลยนะมันพลิกจากเหมือนเรา ก็คือเหมือนกับ โอ้โหมันยังไงอธิบายไม่ถูก มันคนละด้านเลยนะคะที่ว่าจากเมืองไทยย้ายเข้ามาที่เนี่ยคือ ถ้าโดยรวมไปแล้วเนาะโอ้โหทุกคนก็ขาวขาวนะคะแล้วผมเขาก็ไม่เหมือนเรา เอ่อ การวางตัวการเดินการอะไรอย่างเงี้ยโอ้มันแปลกอ่ะมันแปลกสำหรับเจ้นะ แต่ถ้าทำว่าเออมันแปลกยังไงมันแบบ ดูแล้วมันสะอาดอ่ะมันสะอาด วางเป็นหลักแหล่งเออ มันดูแล้วมัน มันร่มรื่นดีเนาะอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าประเทศเราประเทศไทยไม่ดีนะคะทุกท่านอันนี้มันคนละแบบกันแต่ว่า เอ่อการที่เรามาอยู่ที่นี่ไงหมายถึงความแปลกใหม่ของเราไงคะ เราก็รู้สึกแบบเออเนาะ ที่นี่เขาก็อยู่กันแบบนี้เนาะส่วนตัวมากคือความส่วนตัวส่วนตัวสูงสูงนะคะ เอ่อเจ๊ก็เลยแบบเอ่อเอา ประสบการณ์ตั้งแต่เจ้ย้ายมาจากสวีเดนใหม่ๆเนาะไปเล่าสู่ให้น้องฟังเนาะตอนที่น้องมาอย่างเงี้ยเจ๊ก็เล่าบอกเนาะจะมาเจอแบบนี้แบบนี้เนาะ การที่เราจะคบใครเจอใคร แต่ละคนเนาะของคือหมายถึง คนยุโรปเนาะอย่างเช่นเอาแบบยกตัวอย่างคนใกล้ตัวคือน้องสาวเจเจก็เป็นคน ช่วยช่วยหาแฟนให้เนาะก็แนะนำติดต่อให้เนาะก็มีเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะคะแต่สิ่งที่ แน่ๆที่สุด การหาแฟนที่เนี่ย มันต้องมีความกล้านะคะความกล้ากล้าที่จะพูดกล้าที่จะคบกล้าที่จะ เผชิญกับความเสียใจนะคะก็ คือพูดง่ายๆคือเราอยู่ไกล อยู่ไกลจากบ้านเรามากนะคะมันต้องบินข้ามนะคะมันขับรถไปบ้านเราไม่ได้นะคะมันขี่รถเมล์ไปหาบ้านเราไม่ได้นะคะ ก็ ก็ควรจะแบบว่าให้มั่นใจให้มากที่สุดนะสิ่งที่เจ๊เจอมานี้มันก็คือ เอ่อทรหดมากถ้าเกิดว่า ใครที่แบบว่าไม่ไม่ไม่แบบไม่สู้ต่อหรือ ไม่กล้าที่จะก้าวออกมาจากปัญหาตรงนั้นนะคะเราก็ต้องอยู่จุดจุดนั้นจุดเดิมนะเจ๊ก็วาดภาพไม่ออกเหมือนกันว่า เจ๊จะเจออะไรบ้างเนาะ แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ งานนะคะ เอ่อตอนที่เจ๊มาที่ ที่นี่นะคะเจ๊ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยนะคะเจ๊มีประสบการณ์ทำอาหารใช่ใช่เจ๊มีประสบการณ์ทำอาหารแต่อาหารนั้นมันขายที่นี่ไม่ได้มันเป็นอาหารอีสานเป็นอย่างเงี้ยก็คือทำไม่ได้นะคะก็ มันจะเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือเราพยายามดิ้นเราพยายามหา หารายได้เข้ามาเพื่อจะเลี้ยงตัวเองนะคะอันนี้ก็สำคัญนะเผื่อมันมี อะไรที่ ไม่แน่นอนอย่างนี้เนาะไม่ได้ว่าทุกคนนะคะแต่ว่า เอาเล่าเป็นของตัวเองนี่แหละค่ะคือคือเจ้มาเจ้ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยแม้กระทั่งประสบการณ์การทำความสะอาด ถามว่าประสบการณ์ทำความสะอาดมีประสบการณ์มาดีไหมคะดีค่ะ ยิ่งใครที่ว่าทำงานเคยทำงานโรงแรมมาปูเตียงปูอะไรได้นะคะทุกท่านเจ๊เชื่อว่าเขารับเข้าไปเร็วมาก เเขาอาจจะไม่บรรจุเราแต่เขาอาจจะ รับเราเข้าไปเพื่อให้เราทดสอบงานก็ได้ค่ะแล้วภาษาก็ค่อยว่าอีกทีมันมีนะคะมันมีมันมีแบบนี้ซึ่ง เจ๊เคย พาน้องสาวมาที่นี่ก็คือ น้องสาวที่ออกวิดีโอกับเจ๊บ่อยๆนี่แหละค่ะ คือน้องอ่ะเขาเคยทำงาน ความสะอาดที่สุวรรณภูมินะคะเขาได้เปรียบมากค่ะเขาได้เปรียบเรามากซึ่ง ขนาดเจ๊เจ๊ยังไม่ได้งานเร็วขนาดเขาคือมันเป็นงานบรรจุที่เขาเรียกเร็วมากเร็วแบบแบบคือเร็วจริงๆอันนี้ก็คือ อ่าประสบการณ์เนาะเล็กๆน้อยๆที่มาแบ่งปัน เอ่อซึ่ง เขาทำงานตรงนั้นมา คือน้องเขาพอใจในงานที่เขาทำมากๆนะคะแล้วก็ อะไรที่ว่าทำให้เขาดิ้นรนได้แล้วก็หารายได้เข้ามาเลี้ยงอาชีพเขาได้ เขาก็จะทำให้เร็วที่สุดแล้วก็ เขามีลูกไงคะเขามีลูกเขาก็ต้องการอยากจะทำงานถามว่า แฟนที่มาอยู่ด้วยเขาส่งไหมคะส่งค่ะส่งแต่ว่า เจ๊เจ๊ได้บอกน้องไปตั้งแต่แรกแล้วถ้าเกิดว่าเราหางานได้ ทำงานได้มีเงินเดือน เราจะช่วยแชร์ สามีนะคะเราจะไม่ไม่เก็บฝ่ายเดียวนะแต่ว่าถามว่าสามีเขาให้เขาให้จ่ายให้อะไรไหมเขาเขาจ่ายให้เราหมดนะคะเขาจ่ายให้เราหมดนั่นแหละแต่ว่าเราแค่แบบ เอ่ออยากจะบอกเขาว่าเราอยากช่วยเนาะนู่นนี่นั่นแต่ว่า ช่วยช่วยไม่ช่วยก็นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งสามีหรือแฟนจะเอาหรือไม่เอาอันนั้นก็คนละเรื่องนะคะแล้วแต่ครอบครัวนั้นๆคุยกันนะคะ แต่เจ๊คิดว่าการแบ่ง แชร์การใช้จ่ายเนี่ยค่ะถามว่า เจ๊ช่วยแบ่งจ่ายหรืออะไรไหมก็ก็ไม่ได้ช่วยนะคะแต่ว่า เราแค่แบบ อยากจะบอกว่าเออเราก็อยากช่วยเนาะโชว์เขาบ้าง <laughs> ไม่ใช่เอาอย่างเดียวไม่ใช่เอาอย่างเดียวเนาะเอออาจอาจจะมีอ่าใครหลายๆท่านอ่ามาฟังแล้วแบบ ไม่ถูกใจหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอโทษแหละก็กดผ่านๆไปนั่นแหละไม่ต้องไปฟังเยอะ แต่เจ๊คิดว่าการแบ่งจ่ายการรับรู้การใช้จ่ายมันค่อนข้างสำคัญเราจะได้แบบ จะได้เรียนรู้การใช้จ่ายจะได้ไม่ช็อกในอนาคตเนาะอย่างเงี้ย ซึ่งการพูดคุยกันการอยู่ที่นี่การวางแผนครอบครัว เผื่ออนาคตข้างหน้าเราไม่รู้อะไรเนาะเจ๊จะคุยตลอดเลยเรื่องการที่ว่า ครอบครัวเขามีกี่คนทำยังไงเออบ้านนี้อยู่ยังไงพออนาคตมันเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่า เออเรา เหมือนบ้านนี้ค่ะ บ้านที่เจ๊อยู่นี้ จะแบ่งเป็นห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้าเกิดว่า สามีเจ๊เขาไม่มีพี่น้อง บ้านหลังนี้ก็จะตกเป็น บ้านแม่เจ้นะคะถ้าแม่เจ้เขายังมีชีวิตอยู่หรืออะไรเงี้ยก็ตกเป็นแม่เจ้เนาะถ้าเกิดว่า แม่เจ้เขาไม่อยู่มันก็จะตกเป็นอของพี่น้องของเจ้โดย ปริยายเนาะ ก็จะแบ่งเป็นของพี่น้องทุกคนเลยนะคะอันนี้ก็คือเราได้คุยกันเรียบร้อยแล้วเนาะซึ่ง อะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่ามันแตกต่างกันอยู่อย่างหนึ่งคือ เอ่อ มันถ้าเกิดว่าในกรณีน้องสาวเจ้นะเท่าที่เจ้ไปถาม สถานที่นั้นๆดูเนาะ <laughs> ที่เขารับผิดชอบด้านนี้คือเจ้อยากรู้เจ้ก็เลยไปถามดูเนาะ ก็คือถ้าเขาซื้อบ้านสอง ซื้อบ้านด้วยกันนะคะตอนนี้เนาะบ้านก็มันก็จะแบ่งกันเป็นคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ทีนี้ฝ่ายชายมีลูกนะคะ แล้วก็เอ่อทางน้องสาวเจ้ก็จะมีก็มีลูกเหมือนกันทีนี้นะ ถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเขา อ่าจากกันไปเขาก็ต้อง เอ่อฝ่ายนั้นก็จะได้ ส่วนแบ่งนั้นไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งภรรยาจะได้ ของสามีเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกๆเขาไปแบ่งกันเอาว่าลูกเขามีกันกี่คนนะคะอืม ถ้าฝ่ายหญิงก็เหมือนกันเหมือนกันค่ะก็ฝ่ายใดฝ่ายนั้นก็จะได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ เอาไปให้ส่วนลูกลูกมีกี่คนคุณก็ไปแบ่งกันเอาเหลือเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณนะคะอันนั้นก็คือ เจ๊ไปถามเขาโดยประมาณเนาะเพราะว่า มันต้อง fix อะค่ะมันต้อง fix ตั้งแต่ ครั้งแรกเลยอะค่ะตั้งแต่ก็ตอนที่เราจดเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าใครไม่รู้ก็ เอ่อล้วงลึกเข้าไปนิดหนึ่งเพราะว่ามันอยู่ที่ว่า เอ่อตอนเขียนกระดาษเราตกลงซื้ออย่างเงี้ยมันโอเคไหมต้องดูให้ดีๆนะคะทุกท่านเนาะ เจ๊ก็อยากรู้จริงๆแล้วอ่ะเจ๊ไปยุ่งกับเรื่องเขาไม่ได้หรอกแต่ว่าแค่อยากรู้เนาะเราก็ได้แต่แนะนำเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็การซื้อบ้าน ไปเลือกซื้อทั้งทีก็เลือกให้มันแบบ มีสถานที่น่าอยู่ ชุมชนน่าอยู่นะคะบางทีก็ เอ่อ เห็น หลายๆท่านก็วิ่งไปดูแบบมันมีเขาเรียกอะไรอะชุมชนที่อยู่แล้วมันแออัดแล้วก็ มีแบบ คือ ตอนกลางคืนก็มีแต่เสียงโบกเวกโวยวายนะคะทุกท่านมันไม่มีความสุขนะคะตอนนั้นอ่ะอันนี้ก็คือ ถ้าเราอยู่ในอพาร์ตเมนต์อ่ะมันไม่ค่อยเป็นไรเราโยกย้ายได้แต่ถ้าถ้าตอนเราซื้อบ้านเนี่ยค่ะการซื้อขายมันลำบากนะคะมันมันต้องรอกว่าจะไปนู่นไปนี่เนาะมันกว่าจะเสร็จเนาะ แล้วอีกอย่างก็เหมือนจะต้องแบบเตรียม รับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงการ ค่าใช้จ่ายมากขึ้นอย่างเงี้ยก็โอ้ยก็มีนะ ก็มีมากขึ้นมันจะมันจะอยู่ได้ถ้าเกิดว่าเรา เขาเรียกอะไรรู้จัก plan นะคะใช้อะไรให้มันพอเพียงกับเงินเดือนของเรานะคะไม่ใช้เกินบางทีถ้าใช้เกินอย่างเงี้ยมันก็มีพลาดเนาะไม่มีเก็บเลยอย่างงี้มันก็กระไรอยู่โอ้วันนี้ก็มาพูดอะไรของเจ้เนาะ ก็นี่แหละค่ะการก้าวก้าวเข้ามาสู่ชีวิตที่สวีเดนก็ มีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงเจ๊จะ ไปดูข้อมูลอีกทีหนึ่งว่าตอนนี้เขามี ศึกษาผู้ใหญ่เนี่ย ที่ สวีเดนเขามีการ มีทุนการศึกษาให้เราอย่างเมื่อก่อนเนี่ยมีนะคะเมื่อก่อนมี ตอนสมัยที่ สองพัน เท่าไหร่นะสองพันสาม สองพันสี่นะคะ มีทุนการศึกษาให้นะคะแต่ว่าไม่ใช่ณปัจจุบันนี้เนาะ ของสำหรับศึกษาผู้ใหญ่เนาะนอกจาก ใครที่จะเรียนต่อขึ้นสูงๆไปด้านสายอาชีพอันนั้นเขามีให้ กู้ยืมได้นะคะก็จะผ่อนไปตาม มูลค่าเงินแต่ละท่านยืมมานะคะเขาก็มีให้นะคะก็ไปยืมเอาทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราเรียน เอส เอฟ อี จบนะคะเรียนได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะพอเราก้าวขึ้นไป เรียนศึกษาผู้ใหญ่นะคะก้าวขั้นนั้นไปนะคะ เราก็จะมีสิทธิ์ เขาเรียกอะไรอะสมัครเอาทุนการศึกษาซึ่ง อาจไม่เป็นเงินมากเงินเงินน้อยสักเท่าไหร่แต่ว่ามันประทังชีวิตของเรา อยู่ในช่วงการเรียนของเราเนาะเราก็จะได้มีพลังมีมีกำลังไป เรียนแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องพะวงเรื่องเงินเงินทองที่จะต้องไปวิ่งหานะคะอันนี้ก็คือผลการดีที่นี่เหมือนกันนะคะ อืมค่อนข้างมั่นคงนะคะการเป็นอยู่ที่นี่ อ่าส่วน ส่วน ใครที่อยากจะตัดสินใจมานะเจ๊ก็แนะนำให้ให้มาเนาะแต่ว่าเรียนรู้ กับ คนที่เราจะ ย้ายมาด้วยนิดหนึ่งแล้วกันเนาะฝากไปด้วยเนาะจากคนที่เคยแบบ ก้าวมาแล้วก็ ชีวิตไม่ราบรื่นเนาะอันนี้ก็มีความเป็นห่วงอยู่เหมือนกันเนาะไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะหมายถึงว่า มีหลายๆท่านเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันแต่ว่ามันมันเพียงแต่ว่าเจอปัญหา คนละแนวทางแค่นั้นเองเนาะก็ ที่เราไม่ยังไม่เจอที่เรายังไม่ได้คุยก็เยอะนะคะที่เราแบบว่า ไม่รู้ว่าเขากลับไปเมืองไทยหรือว่ากลับไปถิ่นถิ่นที่เขามาอย่างนี้ก็เยอะนะคะอันนี้ก็ก็พอรู้มาบ้างเนาะแต่เราไม่ได้บ่งชี้ว่าเป็นใครนะคะ ก็เป็นห่วงแล้วก็ฝากไว้ด้วยเนาะก็เตรียมมาแล้วก็เตรียมใจให้เข้มแข็งให้แข็งแกร่งมาสู้กับความหนาวที่สวีเดนอย่างอื่นดีไหมคะดีนะคะสำหรับตัวเจ๊เจ๊ว่ามันดีนะก็อยู่ สู้ต่อไปนะคะทุกท่านเนาะสำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ มาเจอกันคลิปต่อไปค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเด้อขอให้โรคภัยไข้เจ็บ อย่าได้วิ่งมาหาตัวเราเด้อสลัดสลัดมันออกนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย